สวัสดีครับ ท่านรองคณบดี ท่านประธานหลักสูตร ทั้ง 5 สาขาท่านคณาจารย์ อาจารย์นิเทศ แล้วก็นักศึกษาฝึกประสบการณ์ชั้นปีที่ 5 หรือปีอื่น ๆ ที่เข้ามารับฟังทุกท่านครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันเร็วมากกับภาคเรียนนี้ มันอาจจะเป็นภาคเรียนโควิดนะฮะที่ทำให้ภาคเรียนที่2เนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็หลายโรงเรียนต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสอน หลายโรงเรียนก็ให้นักศึกษาหยุดนั้นโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองเนี่ยก็ขาดหายไปบ้างเป็นบางช่วง แต่ผมก็เชื่อว่าเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างบทเรียนออนไลน์ การสอนในลักษณะที่เป็นออนไลน์นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ สอนออนไลน์ยังไงให้มันสนุก และกิจกรรมต่างๆ ที่เราใช้ในระบบออนไลน์ กับนักเรียนในภาคเรียนที่ 2 ก็จะมีมากขึ้น อย่างไรก็ตามที่ภาคเรียนนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว แล้วก็มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่นักศึกษาชั้นปีที่ 5กำลังจะออกจากโรงเรียนที่ฝึกประสบการณ์ แล้วก้าวเข้าไปสู่โรงเรียนในชีวิตจริงของการทำงานจริง จะสอบบรรจุหรือจะไปสอนโรงเรียนเอกชน หรือที่ไหนก็ตามทีนะฮะประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดทั้ง ปีการศึกษานี้ไม่ว่าจะเป็นฝึกปฏิบัติการภาคที่ 1 และฝึกปฏิบัติการภาคที่ 2 ก็ทำให้เรามีประสบการณ์เพิ่มขึ้น สิ่งต่างๆที่อยากให้นำเอาไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ก็คือสิ่งที่เราได้รับมานะครับ มีทั้งที่เป็นเชิงบวกและก็เชิงลบ ให้เลือกใช้สิ่งที่เป็นเชิงบวก วันนี้ก็อีกเป็นวันหนึ่งที่จะทำให้พวกเราได้แสดงผลงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะมีผลงานนิทรรศการที่ออกมาในเชิงออนไลน์ จะเป็นประโยชน์กับเราในจัดการศึกษาในอนาคตก็ได้ ก็ต้องเรียนรู้ครับ และต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่งครับ ผมบอกเสมอว่าครูคือ knowledge consumer ครูคือผู้บริโภคความรู้ ซึ่งจะหยุดไม่ได้เลย และจะจบไม่ได้เลย วันไหนก็ตามทีที่เราบอกว่าเราสำเร็จการศึกษาแล้ว วันนั้นคือวันที่ สูญสิ้นความเป็นครูของเรา ยังไงก็ตามทีสำเร็จการศึกษาในระบบ มันอาจจะเป็นการสำเร็จการศึกษาเพราะเวลาจำนวนหน่วยกิตที่กำหนดไว้ แต่การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนเป็นครูนะครับ การชมนิทรรศการ วันนี้ก็น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราได้เรียนรู้การทำงานของเพื่อนๆเราเพื่อนๆต่างสาขาเพื่อนๆต่างโรงเรียน นะครับ เพื่อที่จะนำไปปรับใช้กับการทำงานจริงของเรา กิจกรรมในภาคเรียนที่2เนี่ยเป็นการแสดงนิทรรศการออนไลน์ ชมออนไลน์ ทุกอย่างออนไลน์หมดเลยนะครับ แล้วก็เห็นว่าทางอาจารย์เนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้พวกเราได้เข้าชม มีการตอบคำถาม มีวุฒิบัตรให้สำหรับคนที่ทำกิจกรรมครบถ้วน ก็ให้นักศึกษาปฏิบัติตามครับอย่างทุ่มเทแล้วก็ อยากได้ให้ได้เรียนรู้จริงๆครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็ทุกคนได้เรียนรู้ตามที่ตัวเองตั้งใจและปรารถนาไว้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ